สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันกับอรัญญานะคะในรายการเปิดโลกออนไลน์ค่ะในวันนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีทำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็หาได้ง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะน้ำซาวข้าวนะคะก่อนที่เราจะหุงข้าวนะคะเราก็จะเอาประโยชน์จากน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะมาทำจุลินทรีย์ค่ะอย่างที่สองนี้เลยค่ะน้ำตาลทรายค่ะอันนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะใครมีน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะแต่อันนี้นะคะเรามีน้ำตาลทรายแดงเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ อย่างที่สามนะคะก็ขวดน้ำค่ะขวดน้ำดื่มนี่แหละค่ะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะและต่อไปนะคะกรวยค่ะเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากนะคะ นำขวดน้ำเนี่ยนะคะเอากรวยใส่เข้าไปในนี้ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ หลังจากเราใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะเราก็ตามด้วยนี่แหละค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะเหลือพื้นที่ไว้ เล็กน้อยนะคะนี่ค่ะเราก็จะใส่น้ำนะคะเพื่อเหลือพื้นที่ไว้ประมาณสองนิ้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการปิดฝาให้สนิทก่อนนะคะ แล้วก็เขย่าค่ะคุณผู้ชม เขย่าให้น้ำตาลทรายนะคะที่มันอยู่รองก้นอยู่เนี่ยนะคะให้ละลายไปนะคะ เราจะเขย่าให้น้ำตาลทรายละลายไปนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วเราก็เปิดฝาออก เราก็ได้แล้วนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เวลาเก็บรักษานะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าไปปิดฝาให้มันแน่นนะคะ เพราะว่ามันจะมีก๊าซนะคะ จะทำให้ถ้าเราปิดฝาแน่นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้บวมนะคะ เมื่อบวมแล้วมันจะระเบิดได้นะคะ คุณผู้ชมก็แค่เอาฝาครอบไว้นะคะ ไม่ต้องไปปิดมันแน่นค่ะ คุณผู้ชม จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้นะคะ เราจะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือน ถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะที่เราบอกว่าหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนั้นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่สารจุลินทรีย์ตั้งต้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราใส่สารจุลินทรีย์ตั้งต้นนะคะ เราก็สามารถหมักไว้ประมาณเจ็ดวันได้ แต่สูตรนี้ทำกันแบบง่ายๆนะคะ เราไม่ได้ใส่สารตรงนี้ เราจึงหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนถึงนำมาใช้ได้นะคะ โดยอัตราการใช้นะคะ เราจะใช้ หนึ่งร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะประโยชน์ของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราทำเนี้ยนะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ใช้กับพืชผักนะคะ ได้ทุกชนิดค่ะ จะช่วยทำให้พืชนะคะ มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และทำให้พืชผักนะคะ มีใบที่เขียวสด เร่งดอกเร่งผลได้อย่างรวดเร็วค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ เมื่อเราหมักครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราสามารถนำมาใช้ได้ทุกวันค่ะจะเอามาตักสาดฉีดพ่น หรือใส่บัวรดน้ำนะคะ ก็ได้ค่ะ ประโยชน์ดีๆของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ไม่เพียงแต่ใช้รดพืชผักเท่านั้นนะคะ เราสามารถนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราหมักไว้แล้วนะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ สามารถนำมาใช้กับห้องน้ำได้นะคะ โดยเราจะนำน้ำซาวข้าวที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ในห้องน้ำโถส้วมหรือชักโครกนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยนะคะจะลงไปกำจัดกากและคราบไขมัน จะทำให้ถังพักนะคะ ไม่มีกากและน้ำนะคะ ก็จะไหลได้ปกติ อีกทั้งนะคะ ก็ไม่ทำให้ส้วมเต็มค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม กับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ